โอ้โห ตัวใหญ่มาก ช้างตัวใหญ่มาก
แล้วก็อยู่ที่สวนนะคะสวยมากเลยครับ
สวนนะครับ ช้างครับ โอ้โห เดินมาแล้วช้างตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากครับ ใช่ไหมเลย โอ้โห ดูครับมาแล้วช้าง จริง เห็นช้างไหม โอ้โห มาแล้วตัวนี้ก็ตัวใหญ่
วันนี้เราก็อยู่ที่สวนนะครับ สวยมากเลยครับ
สวนอะไรครับ
อากาศก็ดีมากเลยครับ
อ๋อแล้วข้างหลังนี่คืออะไรครับ
ช้างนะคะข้างหลังก็มีช้างก็มี
เลยกลัวช้างไหมครับ
ไม่กลัว
ไม่กลัวเหรอครับ
เข้ามาแล้ว
เลยช้างทำไมเยอะจัง
คนที่ต้อง
โอ้โห เลยช้างสวยไหมครับ
สวย
สวยเหรอ
หมายถึงอะไรสวย คนหรือว่าช้าง ช้างมันมีสวยด้วยเหรอ
ช้างสวยหรือว่าคนสวยอะเลย ฮะ
ช้างสวย
อ๋อช้างสวย นี่ครับตอนนี้เราก็เดินมาแล้ว วิวสวยนะครับ สวยมากเลย เดินมาแล้วครับ โอ้โหปังจริง ปังจริงมาแล้ว ว้าว ปลาเอิงปังเหลยอยู่ข้างหลังนู่น วิวสวยมาก มาแล้วปังจริง โอ้โห เดินนำเดินมาแล้วครับตึงตองตึงตองตึงตอง <laughs> ตึงตองตึงตองโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไปแล้ว โอ้โห นี่เลยก็อยู่ที่ตะไคร่นะครับไม่กลัวนะครับเอิงกลัวไหม ไม่กลัวนะครับโอ้โห ยืนขึ้นแล้วครับยืนขึ้นแล้ว สบายจังเลย ตอนนี้นะครับเราก็มานั่งอยู่ในน้ำนะครับ ดูบางจริงครับ โอ้โห เอิงสบายไหมคะ
สบาย
สบายเลยสบายไหมครับเลย สบายไหมครับ สบายเหรอ สบายจริงๆสบายไหมครับ นี่ครับตอนนี้ก็ถึงแล้ว สวยมาก เลยสวยไหมครับ โอ้วันนี้กินหมากฝรั่งด้วยโอ้โหกินอย่างเท่ครับโอ้โห ครับวิวสวยมากครับท้องฟ้าก็สวยครับ ปังจริง ปังจริงครับ บาเอิง นั่งสบายเนาะ นั่งสบายเลย
เนี่ยก็อยู่ที่สวนสนุกนะคะ
<laughs> สวนสนุก
มันสวยมากเลยครับมันทำแล้วก็สีสวย สวยมากเลยครับ เดี๋ยวก็จะ ตามมาเลยมาดูนะครับมาตามมาดูนะครับ
ครับ นี่ครับ น้องก็อยู่ตรงนี้นะครับ ลมเย็นครับบางจริงอยากจะหลับแล้ว ส่วนปังเอิงก็อยากจะหลับแล้วนะครับ นี่ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่อีกวัดหนึ่งนะครับ คือพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะครับ แล้วก็สีสวยมากครับกำลังนั่งรถเข็นแล้วนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีแรงแล้วจ้า นี่ก็ไปครับสวยมากครับ นี่ครับโอ้โหวิวโคตรสวยครับทุกคน เลยทำอะไรครับเลยทำอะไรครับดูสาวครับโอ้โห สาวนะครับเลย อันนี้กำลังไปนะครับเรากำลังเดินเข้าไปครับสถานที่นี้สวยมากครับ นี่ครับโอ้โห ก็เข็นเข้าไปนะครับโอ้โหสวยมากเลยครับทุกคน เดินไปแบบนี้ก็คือวิวสวยมากครับ ถ้าใครที่อยู่อยุธยากรุงเทพนะก็มาได้นะครับ ใช่ไหมครับปังไหล ใช่นะครับสวยมากครับนี่ครับโอ้โหดูครับ สวยจริงๆวิวบรรยากาศก็สวยครับที่เรามาก็คืออยู่ในช่วงกำลังจะเข้าหน้าหนาวนะครับบรรยากาศมันก็เลยดีมากครับ ดูครับโอ้โหนึกว่าภูเขาไฟฟูจินะครับไม่ใช่นะครับ นี่ เด็กๆก็นั่งชมวิวกันสบายใจเลยครับโอ้โหบางจริง ฮัลโหล ฮัลโหลนี่ทำท่าเจ้าเล่ห์นะครับทำตาเจ้าเล่ห์ โอเค เนี่ยเราก็ไปโอ้โหพระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับทุกคน นี่ กำลังจะเดินขึ้นไปนะครับ โอ้โหข้างบนก็คือ สวยงามครับดูครับ โอ้โห ไปแล้วครับนู่นครับไปแล้ว นี่ก็สวยมากครับ ดูครับ เดี๋ยวพาเดินไปฝั่งนู้นนะครับ ไปกัน มาเย็นๆก็คือบรรยากาศดีแล้วก็สวยมาก ถ้ามากลางวันก็จะร้อนๆหน่อยนะครับ โอ้โห สวยจริงๆนี่ครับอันนี้จะเป็นอีกฝั่งหนึ่ง วิวสวยแท้ ดูครับ อากาศดีท้องฟ้าสีฟ้าเลยจ้า
ป๊า
อืม
ป๊า ป๊า ทำไมไม่ถ่ายวิดีโอให้อ่ะ
เลยครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ไหนครับ
ที่บ้านพระ
อ๋อบ้านพระนะครับโอ้โห เอิญตอนนี้สนุกไหมครับวันนี้
สนุก
สนุกใช่ไหมครับโอ้ยรักน้องนะครับ อือหือจุ๊บกันแล้วสองคนนี้โอ้โหอือหือ รักกันแหละครับจุ๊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 บนะครับ นั่งสบายใจ จ๊ะเอ๋ อยู่นี่นี่เองโอ้โห มุมนี้ก็คือสวยมากครับทุกคน สวยจริงๆ
มีนกกับกระรอก
โอ้ยท่าน่ารักจังจริง จริงทำท่าอะไรเนี่ย โอ้โหเหมือนพี่ปังเฮ้ยเหมือนปังเอิง
น้องเอิญให้ยายถ่ายหน่อย
โอ้โห
น้องเอ๋ยทำเลย